นี่การตัดสินใจเลือกของคนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้น มีความมั่นใจ หรือ ไม่มั่นใจครับ จริงๆคุณถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาเนี่ยคุณโน้มจะโน้มน้าวใจใครก็ได้นะครับ คุณกล้าซื้อของที่แพงที่สุดเพราะคุณรู้ว่าคุณมีสิบสองล้านครับ คุณมีหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ คุณมี หนึ่งพันสองร้อย ล้านครับ นะครับ คุณถึงกล้าตัดสินใจเอาของที่ดีและแพงที่สุดครับแต่ครับ ในทางกลับกันครับถ้าคุณไม่มีความมั่นใจครับ ห้าพัน บาทเนี่ยเอ้ยเป็นยาที่ดีว่ะ นะครับ แต่คุณมีเงินติดกระเป๋าอยู่แค่ห้าสิบบาทครับ นะครับ ไม่พอซื้อข้าวครับ การตัดสินใจของคุณจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปครับเออนะครับใช้สามสิบบาทก็ได้วะนะครับไปโรงพยาบาลรัฐก็ได้วะคือมันต้องรักษาตามอาการ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่มีมากพอครับเราเลยไม่ตัดสินใจมันไม่มีความมั่นใจมากพอในการจัดการปัญหานั้นนะ เราเลยไม่ไม่เลือกมันครับ และมีแนวโน้มครับว่าคนส่วนใหญ่ก็จะ เลือกวิธีการของเอ่อ ถ้าถ้าเป็นตัวอย่างของการไม่สบายก็จะเลือกโรงพยาบาลรัฐนะครับก็ประหยัด safe safe นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราไม่มั่นใจครับ นะครับเงินมันไม่มากพอครับ ใจมันไม่กล้ามากพอครับ เห็นไหมครับ แสดงว่ามนุษย์เราเวลาจะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมันมีความมั่นใจหรือมันไม่มั่นใจในตัวเอง วันนี้ คุณจะทำให้แฟนของคุณเลือกคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณน่ะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหรือไม่มั่นใจในตัวเองครับ นะครับ คุณจึงจะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจเลือกเราได้ คนเราเวลาจะตัดสินใจคุณต้องแคปโปรเซสนี้ไว้นะครับ คือ อันนี้ฝั่งเขา คนเวลาจะตัดสินใจอะไรเนี่ยจะมองตัวเองครับ นี่เขาจะมองตัวเองครับ หลังจากนั้นครับ เขาก็จะเช็คว่าเขารู้สึก มั่นใจหรือไม่ครับ หลังจากที่เขารู้แล้วว่าเขารู้สึกมั่นใจหรือไม่มั่นใจครับเขาจะเกิดการตัดสินใจครับ เลือก อะไรสักอย่างนะครับในชีวิตนี้ อันนี้ต้องจับตาดูดีๆนะครับ หนึ่งคือเขาจะมองตัวเอง สองเขาจะเช็คกับสภาวะจิตของตัวเองว่าฉันเป็นคนมั่นใจหรือไม่มั่นใจ สามจึงเกิดการตัดสินใจ นะครับ ตอนที่ผมถามคุณว่า ถ้าคุณมีสิบสองล้านนะครับคุณซื้อยาแต้มสิว คุณจะแบบแบบถูกกับแบบแพง หลายคนก็ตอบแบบแพงมาเพราะอะไรครับเรามั่นใจว่าเพราะเรามีสิบสองล้านครับฉันมั่นใจอะนะครับ <laughs> ไม่ระคายผิวอะนะครับ ผู้คมถามว่าเรามีสิบสองล้านเหมือนกันยาที่รักษาคุณแม่เม็ดละห้าบาทกับเม็ดละ ห้าพัน คุณเลือก ห้าพัน เพราะอะไรครับเรามั่นใจอะนะครับเพราะฉันมีสิบสองล้านครับมันจะอิงมาจากความมั่นใจของของตัวเองครับและมันจึงตัดตัดสินใจอะไรออกมาครับ นะครับ นี่คือมนุษย์เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ครับ วันนี้ ถ้าคุณอยากให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ย เราเองเนี่ยนะครับจะต้อง ประเมินครับ ต้องประเมินประเมินเขาครับนะครับ อ่ะถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองนะครับพวกที่เป็น toxic ขี้กลัวขี้หวาดระแวงนะครับไม่ใช่คนสปอร์ตนะครับคนที่เอ่อบ่นคนที่ขี้เหนียวนะครับคนที่เจ้าระเบียบต่างๆพวกนี้พวกนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง เพราะงั้นเนี่ย ให้เราอธิบาย ให้เราอธิบายว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคบหากันเนี่ยเราเหมาะสมและสอดคล้องกันอย่างไรครับเพราะคนส่วนใหญ่ ถ้าไม่มั่นใจในตัวเองมันจะผลักทุกคนออกจากชีวิตครับและคบกับใครเนี่ยก็คบกันไม่ได้นานครับ นะครับ นะครับ คนที่ ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย จะเป็นคนที่รู้สึกว่า ฉันไม่เหมาะกับคนนี้นะครับหรือว่าคนนี้เขาดูสูงส่งเกินไปเฮ้ยคนนี้เขาดูหรูเกินไปเขาดูแพงเกินไปบางคนดูสวยดูหรูแต่ไม่มีใครกล้ากล้าเข้าใกล้มีนะครับนะครับ เพราะงั้นเนี่ย การที่คนจะเลือกเราอะมันอยู่ที่เหตุผลที่เราอธิบายถึง ความสอดคล้องกับหรือความเหมาะสม นะครับ ครูคมบอกว่าสิบสองล้านนะครับแพงที่สุดผมก็รู้สึกว่าเออก็ถูกก็เหมาะสมดีกับเรานะ แต่ถ้าครูคมบอกว่าคุณมีเงินอยู่แค่ห้าร้อยบาท นะครับหรือว่าคุณมีเงินเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะแล้วคุณจะซื้อแบบแพงและดีที่สุดเก้าร้อยเก้าสิบแต่คุณไม่มีเงินซื้อข้าวสารนะคุณจะคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมกับฉันว่ะ เห็นไหมครับ คนจะตัดสินใจแล้วก็ตามแต่ เป็นเพราะเขารู้สึกว่ามันมีความเหมาะสม คุณนะต้องอธิบายว่าเรากับเขาเหมาะสมกันอย่างไรหรือสอดคล้องกันอย่างไรครับ วันนี้ครูคมจะบอกให้การที่เขาไม่เลือกเรา ส่วนหนึ่ง เป็นเพราะเราไม่เคยอธิบายครับ นะครับเราไม่เคยอธิบายครับ และในขณะเดียวกันครับเราถกเถียงบ่นกลด่าตอบโต้ เอาชนะ นะครับ ซึ่งกันและกันครับ แต่เราไม่เคยอธิบายเลยนะว่ามันสอดคล้องอย่างไรมันมีความคุ้มค่าอย่างไรเอ่อมันเกิดเอ่อผลดีขึ้นอย่างไร เราไม่ได้อธิบายครับ กฎของการตัดสินใจของมนุษย์จำได้ไหมครับเขาจะมองตัวเองนะครับและมาเทสตัวเองว่ารู้สึกมีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจ ถ้ามั่นใจ นะครับ ก็จะเลือก แต่ถ้าไม่มั่นใจ ก็จะไม่ค่อยเลือกครับ วันนี้ถ้าเขาไม่เลือกเราแสดงว่าเขาไม่มั่นใจในตัวของเราครับ การที่เฮ้ยเอ่อเขาคบหลายๆคนเขาไม่มั่นใจกับใครเลย นะครับ แต่ที่ยังคบอยู่อ่ะมันตักตวงผลประโยชน์ครับ แต่จะให้ชัดเจนกับใครสักคนไม่เลยครับเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่มั่นใจกับใครสักคนหนึ่งครับ อ่าเพราะงั้นเนี่ย จำไว้นะครับ คนจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่อันเกิดจากการสอดคล้องครับ นะครับคุณต้องอธิบายว่าเราสอดคล้องกันยังไงครับไม่ใช่มานั่งเถียงกันอยู่ครับ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในคอร์สใหม่นะครับวิธีการอธิบายทั้งหมดเลยครับนะครับ การทำให้คนรู้สึกว่าเราสอดคล้องกันมากเราเหมาะสมกันมากครับ จำไว้นะครับคนจะตัดสินใจเป็นเพราะเขาประเมินตัวเองก่อน นะครับ แล้วจึงเลือก ถ้าเขาไม่เลือกเราแสดงว่ามันประเมินตัวเองบางอย่างที่มันมันดันรู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับเรา มันเลยไม่เลือกครับ นะครับ มันเลยไม่เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเลือกเราอันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่ามันเหมาะสมและสอดคล้องครับ นะครับ เหมือนกับการที่เราซื้อยาเม็ดละห้าพันให้แม่ครับเพราะเรารู้สึกว่ามันเหมาะสมและสอดคล้องครับแม่มีพระคุณครับนะแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงครับนะ ห้าพันก็จ่ายได้ครับและเราประเมินว่าเรามีสิบสองล้านครับเห็นไหมครับความรู้สึกของเราเราจะรู้สึกว่ามันเหมาะสมและสอดคล้องครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ